อ้าวแต่กลางอากาศก็มี อ่าเหลือสี่คนสุดท้าย จ้องกันเองแล้วเริ่มระแวงกันแล้วทีนี้ ระแวงละ เริ่มเริ่มแบ่งเป็นสองฝ่ายละ อ่ะเปลี่ยนคู่ต่อสู้ สงสัยมันจะกว้างเกินไป
ตอนนี้กำลังวิ่งวนค่ะคุณครูนุช
อ้าว
กำลังจ้องมองอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณครูสต็อปแป๊บหนึ่งพื้นที่มันกว้างเกินไป แบ่งเขตใหม่ อ่ะครูกี้เรามายืนตรงนี้
อ่ะแบ่งลงมาอีกครึ่งหนึ่งนะคะ
อ่ะ มาฝั่งนี้ค่ะมาฝั่งนี้ค่ะ มาฝั่งนี้นะคะห้ามเกินคุณครูนะคะ อ่าเริ่มค่ะ โอ้ยปากแดกกระแตกเด้อลูกโป่งน่ะ เหยียบแล้วเหยียบเลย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  ใกล้แล้ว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 สับขาหลอกกันก็ผิด โอ้โหแข็งแกร่งเหลือเกิน
ถ้าหยุดนิ่งแสดงว่าเริ่มเหนื่อยแล้วค่ะคุณครูนุช อ่าตอนนี้มีการใช้กลวิธีในการหลอกล่อ อย่าเลยเส้นนะคะขยับลงมาอีก
อย่าเผลอนะคะอย่าเผลอนะคะ เหยียบแล้วเหยียบเถอะ อ่ะอย่าเลยคุณครูนะคะอย่าเลยคุณครูนะคะ
อ่ะ เลื่อนเลื่อนกรอบลงมาเลื่อนสนามลงมาอีกค่ะ
ทำไมผมหน้าซีดขนาดนี้นะ รู้ไหมผมเป็นอะไร
อ่ะ มีการเหยียบกล่องดวงใจตอนทีเผลอแต่ว่ากล่องดวงใจเขาเหนียวแน่นมากเลยเหยียบลงไปแล้วหนึ่งครั้งยังไม่แตก
ผมยุ่มไม่อยู่
รู้สึกว่าหัวใจจะแฟบลงไปเรื่อยๆแล้วค่ะตอนนี้
น่าจะเริ่มหัวใจรั่วแล้วค่ะ
เหลือสาม
เหลือสามกล่องดวงใจ อ่ะขยับลงมาอีกค่ะ
เอาขยับลงมาค่ะ
ขยับลงมาอีก
เอาลงตรงข้อเท้านะคะ เอาลูกโป่งลงตรงข้อเท้าอ้าว อ่ะ อาเติร์กมาเปลี่ยนก่อนลูกหัวใจหนูมันแป๊กแล้ว
อ่ะ
เดี๋ยวมันจะไม่แตกนะคะหัวใจเราไม่เต่งตึงเลย อ่ะเหลือสองคนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวลูก
เดี๋ยวก่อนลูกให้เขาใส่ก่อนลูก
อย่าอย่าซ้ำนะคะคู่ต่อสู้กำลังเปลี่ยนอุปกรณ์อยู่